ขณะนี้คุณกำลังรับฟังรายการ ท่องโลกไบเบิล ทางช่อง BibleStep เดินทางไปสู่เรื่องราวที่สนุกและน่าค้นหาในโลกพระคัมภีร์ไบเบิลไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งในท่องโลกไบเบิลกับ BibleStep นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เออเรียกว่าทั้งอึ้งทั้งทึ่งเลยค่ะ เรื่องของโยเซฟตอนที่อยู่ในคุก แล้วต้องมาทำนายฝันให้คนอื่น จากปฐมกาลบทที่ สี่สิบ ค่ะ
ใช่เลยครับ ทวนสั้นๆ จากบทที่แล้วนิดหนึ่ง คือโยเซฟเนี่ยนะครับ ซื่อสัตย์มากๆ แต่ดันโดนภรรยาโพทิฟาใส่ร้ายป้ายสี ก็เลยต้องมาติดคุกทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
แต่ในความโชคร้ายนะคะ ก็ยังมีเรื่องดีๆ คือพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าสถิตกับโยเซฟตลอด ทำให้ผู้คุมเอ็นดู ไว้ใจมากๆ ถึงขนาดให้โยเซฟเนี่ยดูแลนักโทษคนอื่นๆต่อเลย
อืม กลายเป็นเหมือนหัวหน้านักโทษไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ชีวิตนี่มันพลิกจริงๆ
นั่นแหละครับ แล้วในบทที่ สี่สิบ นี่ เรื่องก็เกิดในคุกนี่แหละ มีตัวละครใหม่เข้ามาสองคน เป็นข้าราชการของฟาโรห์เลยนะ
ใครบ้างคะ
พนักงานเชิญถ้วยเสวย หรือพนักงานน้ำองุ่น กับพนักงานเครื่องขนมครับ สองคนนี้ทำอะไรผิดพลาดไป ฟาโรห์ไม่พอใจ ก็เลยโดนจับมาขังที่เดียวกับโยเซฟ
อ้าว มาเจอกันในคุกซะงั้น
ครับ แล้วคนที่ตั้งให้โยเซฟดูแลสองคนนี้ ก็น่าจะเป็นโพธิฟา นายเก่า ของโยเซฟนั่นแหละ ผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์
โห โลกกลมจริงๆ หรืออาจจะเป็นแผนการของพระเจ้าก็ได้นะคะเนี่ย
น่าคิดนะครับ แล้วอยู่มาคืนหนึ่งสองคนนี้ก็ฝันไป
ฝันพร้อมกันเลย
คนละเรื่องครับ แต่ฝันในคืนเดียวกัน ตื่นมานี่หน้าตาไม่ดีเลยแบบว่ากังวลมาก รู้สึกว่าฝันมันต้องมีอะไรแน่
แล้วโยเซฟก็สังเกตเห็นเหรอคะ
ๆใช่ครับ โยเซฟเห็นหน้าเศร้าๆ ก็เลยเข้าไปถามว่า เอ๊ะ เป็นอะไร ทำไมวันนี้ดูไม่สบายใจเลย
ช่างสังเกตจริงๆนะคะ ทั้งที่ตัวเองก็ลำบากอยู่
ครับ เขาก็ตอบว่าเนี่ยฝันไปแต่ไม่รู้หมายความว่าไง ไม่มีใครแก้ฝันให้ได้เลย
แล้วโยเซฟว่าไงคะ
โยเซฟตอบได้น่าประทับใจมากครับ เขาบอกว่าการแก้ฝันเป็นเรื่องของพระเจ้าไม่ใช่หรือเล่าให้ข้าพเจ้าฟังเถิด
โอ้โห คือไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่ง แต่ยกให้พระเจ้าเลย
ถูกต้องครับ แสดงความเชื่อมั่นและความถ่อมตัวมากๆ
สุดยอดเลยค่ะ แล้วใครเล่าก่อนคะ
พนักงานน้ำองุ่นเล่าก่อนครับ เขาฝันเห็นเถาองุ่นมีสามกิ่ง แล้วมันก็งอกใบ ออกดอก ผลสุกอย่างรวดเร็วเลย แล้วเขาก็บีบน้ำองุ่นจากผลนั้นใส่ถ้วยของฟาโรห์ถวายเหมือนที่เคยทำ
ฟังดูเป็นฝันที่ดีนะคะ
ใช่ครับ และโยเซฟก็ทำนายให้เลย บอกว่าสามกิ่งก็คือสามวัน อีกสามวันเนี่ยฟาโรห์จะให้ท่านกลับไปรับตำแหน่งเดิมแน่นอน
โห ฟังแล้วคงใจชื้นขึ้นมาเลยนะคะ จากที่กลุ้มๆอยู่
แน่นอนครับ แต่พอทำนายเรื่องดีๆให้เขาแล้ว โยเซฟก็ไม่ลืมเรื่องตัวเองนะ
อ๋อใช่ค่ะ เขาขออะไรไว้คะ
เขาขอร้องว่าถ้าท่านได้ดีกลับไปแล้วเนี่ยขอให้ช่วยระลึกถึงข้าพเจ้าบ้างช่วยทูลฟาโรห์ให้ปล่อยตัวข้าพเจ้าด้วยเพราะถูกลักพาตัวมาไม่ได้ทำผิดอะไรเลย
อืม ตรงนี้เห็นความเป็นมนุษย์มากๆเลยนะคะ เขาก็อยากเป็นอิสระอยากได้รับความยุติธรรม
ใช่ครับไม่ใช่ผู้วิเศษที่ไม่รู้สึกอะไร
แล้วพนักงานขนมล่ะคะ พอเห็นเพื่อนได้คำทำนายดีก็คงอยากเล่าบ้างสิ
ใช่เลยรีบเล่าเลยครับเขาฝันว่ามีกระจาดขนมสามใบวางซ้อนบนหัวใบบนสุดมีขนมอร่อยๆสำหรับฟาโรห์
แล้วยังไงต่อคะ
แต่ว่ามีนกบินลงมาจิกกินขนม จากกระจาดบนหัวเขาไปหมดเลย
อ้าว อันนี้ฟังดูแปลกๆนะคะ
แปลกแล้วคำทำนายก็ เอ่อน่ากลัวเลยครับโยเซฟบอกว่าสามกระจาดก็คือสามวันเหมือนกันแต่อีกสามวันฟาโรห์จะยกศีรษะท่านให้พ้นตัว
หมายความว่ายังไงคะ ยกศีรษะให้พ้นตัว
เป็นสำนวนครับหมายถึงประหารชีวิต ตัดศีรษะนั่นแหละ แล้วจะเอาศพไปแขวนไว้ให้นกมาจิกกินเนื้อด้วย
โอ้โห ต่างกันลิบลับเลย คำทำนายคนละขั้วเลยนะคะเนี่ย
ครับ สุดขั้วเลยแล้วการที่โยเซฟกล้าบอกความจริงที่น่ากลัวแบบนี้ก็แสดงว่าเขาซื่อตรงมากนะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ
จริงค่ะ ต้องกล้าหาญมาก แล้วผลเป็นไงคะ ตรงตามคำทำนายไหม
เป๊ะเลยครับพอถึงวันที่สามเป็นวันฉลองวันเกิดฟาโรห์พอดี มีงานเลี้ยงใหญ่ ฟาโรห์ก็คืนตำแหน่งให้พนักงานน้ำองุ่นส่วนพนักงานขนมก็ถูกประหารชีวิตแขวนคอตามนั้นเลย
ทุกอย่างเกิดขึ้นตามที่โยเซฟบอกหมดเลย น่าทึ่งมาก
ครับ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นมันมีจุดพีคตอนท้ายนี่สิครับ
ยังไงคะ
พระคัมภีร์บอกว่าแต่หัวหน้าพนักงานน้ำองุ่นนั้น ไม่ได้ระลึกถึงโยเซฟเลยลืมเขาเสียสนิท
อ้าว ลืมไปเลยเหรอคะ ทั้งที่โยเซฟช่วยทำนายฝันให้แท้ๆ
ลืมสนิทเลยครับจบแบบอ้อซะงั้น
โห จบแบบค้างคาใจเลยนะคะเนี่ย ถึงจะถูกลืมในคุกต่อ แต่เรื่องนี้ก็ทำให้เราเห็นชัดเลยว่าพระเจ้าประทานความสามารถพิเศษเรื่องแก้ฝันให้โยเซฟจริงๆ ซึ่งอันนี้แหละจะเป็นกุญแจสำคัญมากๆในเรื่องราวต่อไปของเขาแน่ๆ
ถูกต้องครับ แม้สถานการณ์ตอนนั้นจะดูมืดมนนะติดคุกและยังถูกคนที่น่าจะช่วยได้ลืมไปอีกแต่จริงๆแล้วพระเจ้าก็ยังทำงานอยู่เบื้องหลังอาจจะกำลังเตรียมโยเซฟหรือเตรียมสถานการณ์สำหรับแผนการที่ใหญ่กว่านั้นก็ได้ครับ การรอคอยครั้งนี้การถูกลืมครั้งนี้อาจมีความหมายซ่อนอยู่ก็ได้เป็นบทเรียนเรื่องความอดทนการรอคอยเวลาของพระเจ้าแม้ในตอนที่เรามองไม่เห็นทางเลยก็ตามครับ
มาดูกันต่อเลยนะคะ คราวนี้เนี่ยข้ามเวลาไปถึงสองปีเต็มๆเลยนะ หลังจากโยเซฟติดคุกไป เรื่องก็คือฟาโรห์กษัตริย์อียิปต์นะคะ ทรงฝัน โอ้โห เป็นฝันที่แบบตื่นมาต้องมีเว่อร์เวอร์กันบ้างล่ะ
ครับ ฝันแบบไหนล่ะครับ
ฝันแรกนะคะ ทรงเห็นว่ากำลังยืนอยู่ริมแม่น้ำไนล์แล้วก็มีวัวอ้วนพีสวยๆเลยเจ็ดตัวขึ้นมาจากแม่น้ำ
อืม วัวอ้วนพีเจ็ดตัว
ใช่ค่ะกำลังเล็มหญ้าเพลินๆเลย แล้วแป๊บเดียวอ้าวมีวัวอีกชุดหนึ่งเจ็ดตัวเหมือนกัน แต่คราวนี้คือผอมโซ น่าเกลียดมากๆโผล่ตามขึ้นมาจากแม่น้ำเหมือนกัน แล้วที่พีคสุดๆก็คือ ไอ้วัวผอมๆเจ็ดตัวเนี่ย เข้าไปกินวัวอ้วนเจ็ดตัวแรกจนหมดเลย
โห กินหมดเลยเหรอครับ น่ากลัวนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ฝันแบบนี้ใครจะไม่ช็อกล่ะคะ แต่ยังค่ะ ยังไม่จบแค่นั้น พอฟาโรห์เผลอหลับไปอีกรอบ
อ้าว มีต่ออีกเหรอครับ
มีต่อค่ะ ฝันภาคสอง คราวนี้เป็นรวงข้าวบ้าง เจ็ดรวงเหมือนกัน แต่ออกมาจากต้นเดียวเลยนะ เมล็ดนี่เต่ง อวบอิ่ม สวยงามมาก
อืมอืมรวงข้าวสมบูรณ์
ค่ะ แล้วก็รูปแบบเดิมเลย มีรวงข้าวอีกเจ็ดรวงตามมา แต่สภาพนี่คือรีบๆเกรียมๆเหมือนโดนลมตะวันออกเผามาเลย
ครับ สภาพตรงข้ามเลย
แล้วมันก็ค่ะกลืนกินรวงข้าวดีๆเจ็ดรวงแรกไปอีก ตื่นมารอบนี้ฟาโรห์รู้ตัวเลยว่า นี่มันฝันแน่ๆ แต่คงแบบงงสุดๆว่ามันคืออะไรกันแน่
อืม ในบริบทของอียิปต์โบราณเนี่ย ความฝันของฟาโรห์เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ
สำคัญยังไงเหรอคะ
คือเขามองว่ามันอาจจะเป็นเอ่อเป็นสารจากเทพเจ้า หรือเป็นลางบอกเหตุสำคัญเกี่ยวกับบ้านเมืองเลยก็ได้ครับ เพราะฝันมันดูเป็นลางร้ายซ้ำๆกันแบบนี้ สัญลักษณ์ก็ชัดเจนด้วยนะ วัวอ้วนโดนวัวผอมกิน รวงข้าวดีโดนรวงข้าวลีบกิน
อ๋อ มันเลยทำให้พระองค์กระวนกระวายใจมากเป็นพิเศษ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่มันอาจจะเกี่ยวกับชะตาของอาณาจักรเลยทีเดียว
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วฟาโรห์ก็ทรงทำในสิ่งที่ผู้นำควรทำนะคะ พอเจอปัญหาที่แก้ไม่ตกก็ต้อง
เรียกประชุม
ใช่ค่ะ เรียกประชุม รับสั่งให้ตามตัวโหร ปราชญ์นักวิชาการ คนมีเวทมนต์ คนมีความรู้ทั้งหลายทั่วแผ่นดินอียิปต์เลย มาเข้าเฝ้าด่วน
ระดมสมองกันเต็มที่
แล้วก็เล่าความฝันให้ฟังหมดเลย หวังว่าจะมีใครสักคนช่วยตีความให้ได้
แต่ผลลัพธ์ก็คือ
เงียบ
เงียบกริบ ไม่มีใครสามารถถวายคำทำนายหรืออธิบายความฝันประหลาดนี้ได้เลย แม้แต่คนเดียว
ทั้งๆที่เป็นแบบสุดยอดหัวกะทิของอียิปต์แล้วนะตอนนั้น
ครับ มันก็น่าคิดนะว่า หรือความฝันนี้มันมันเหนือกว่าความรู้หรือตำราที่พวกเขามีอยู่หรือเปล่า อาจจะไม่ใช่แค่การตีความสัญลักษณ์ธรรมดาธรรมดา
อืมอาจจะเป็นสารที่ต้องใช้กุญแจพิเศษจริงๆ
ครับผม
แต่ จุดนี้ล่ะค่ะที่เรื่องมันมีหักมุม
อ้าวยังไงครับ
จู่ๆพนักงานเชิญจอกเสวยเนี่ยค่ะหรือหัวหน้าพนักงานน้ำองุ่นคนที่เคยติดคุกกับโยเซฟแล้วได้กลับเข้ารับตำแหน่งเดิมไปแล้ว
ครับคนนั้นที่โยเซฟเคยทำนายฝันให้
ใช่คนนั้นเลยเขานึกเรื่องในอดีตขึ้นมาได้พอดีเป๊ะโอ้โหความจำกลับมาทำงานหลังจากลืมไปตั้งสองปีน่ะ
โหเป็นจังหวะที่แบบเหมือนฟ้ากำหนดเลย
เหมือนมีใครไปกดปุ่ม refresh ความจำให้เลยจริงๆค่ะ
เขาก็เลยรีบทูลฟาโรห์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะรีบทูลเลยบอกว่าข้าพระองค์นึกถึงความผิดของตัวเองออกแล้วพะยะค่ะ
ความผิด
ก็คงเป็นความผิดที่ลืมโยเซฟไปนั่นแหละค่ะแล้วเขาก็เล่าเรื่องย้อนไปตอนที่เคยทำให้ฟาโรห์กริ้วจนต้องไปติดคุกที่บ้านผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์แล้วก็เล่าเรื่องสำคัญเลยเขากับหัวหน้าพนักงานขนมก็ฝันไปคนละเรื่องแต่ก็ไม่มีใครแก้ฝันให้ได้
ครับ
จนกระทั่งมีหนุ่มฮีบรูคนหนึ่งซึ่งก็คือโยเซฟพอพวกเขาเล่าความฝันให้ฟัง
โยเซฟก็แก้ฝันให้
ตรงเป๊ะๆเลยบอกความหมายของฝันแต่ละคนชัดเจน
และเขาก็คงไม่ลืมที่จะย้ำผลลัพธ์ให้ฟาโรห์ฟังด้วยสินะครับว่ามันแม่นแค่ไหน
แน่นอนค่ะเขาย้ำเลยว่าทุกอย่างเกิดขึ้นจริงตามคำทำนายเป๊ะๆตัวเขาเองได้กลับมารับตำแหน่งเดิมส่วนหัวหน้าพนักงานขนม
ก็ถูกแขวนคอตามคำทำนาย
ทำให้เรื่องเล่าของเขามีน้ำหนักขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
ครับ
สรุปตอนนี้ก็คือฟาโรห์ทรงฝันแปลกๆซ้ำสองจนปราชญ์ทั้งแผ่นดินก็จนปัญญาไปหมดแต่แล้วความหวังก็ปรากฏขึ้นมาจากความทรงจำของพนักงานน้ำองุ่นที่นึกถึงนักโทษหนุ่มชาวฮีบรูคนหนึ่งขึ้นมาได้
เมื่อสองปีก่อน
ใช่ค่ะคนที่ถูกลืมไปแล้ว
มันก็สะท้อนมุมมองที่น่าสนใจนะครับว่าบางทีทางออกที่เรากำลังค้นหา หรือคนที่สามารถช่วยเราได้เนี่ยอาจจะมาจากจุดที่เรามองข้ามไปนานแล้ว หรืออาจจะคิดว่าไม่สำคัญก็ได้
จริงด้วยค่ะใครจะไปคิดว่านักโทษต่างแดนที่อยู่ในคุกจะกลายเป็นกุญแจสำคัญของฟาโรห์ได้ในสถานการณ์นี้
ครับผม
แล้วผู้ฟังล่ะคะคิดอย่างไรลองคอมเมนต์มาได้นะคะแล้วกลับมาติดตามเรื่องราวของโยเซฟกันต่อค่ะว่าฟาโรห์จะทรงทำอย่างไรต่อไปเมื่อได้ยินเรื่องของนักโทษหนุ่มคนนี้ในรายการท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep นะคะ
คิดเห็นอย่างไร หรือติชมรายการมาได้นะครับ รายการท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep ที่นี่ ที่เดียว